สาวแอฟ ทักษอรในชุดนักศึกษาค่ะ เรียกได้ว่าก็คงเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่สวย ไม่ยอมเปลี่ยนเลยแล้วค่ะสำหรับสาวแอฟ ทักษอรอายุก้าวเข้าสู่เลข 4 เป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าหลังจากเห็นภาพล่าสุดในอินสตาแกรมแม่แอฟและก็บอกเลยว่าหลายคนเองชื่นชมและตะลึงในความสวยของแม่มากๆแล้วค่ะ ซึ่งชุดนี้มากันในชุดนักศึกษาราวกับย้อนวัยกลับไป 18 อีกครั้งอินสตาแกรมแม่แอฟก็เผยภาพค่ะเป็นภาพขณะที่สวมใส่ชุดนักศึกษาคู่พระเอกหนุ่มอย่างนนกุลซึ่งงานนี้มีการอวยพรวันเกิดกันเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาด้วย หนุ่มนนท์เองก็ยังเข้ามาตอบรับคำอวยพรของแม่แอฟด้วยการคอมเมนต์ตอกย้ำความอ่อนเยาว์แบบสุดๆว่าขอบคุณครับน้องรหัสจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ